ครับเจริญพรท่านผู้ชมแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเทปนี้เรายังอยู่ที่วัดป่าหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีหรือว่าสถาบันพลังจิตานุภาพสาขาที่17จังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้ก็กราบนมัสการพระอาจารย์เจเจครับผม
ครับกราบนมัสการครับผม
ครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาสนทนากันสบายๆนะครับไม่ต้องมีอะไรมากมายนะพระอาจารย์เนาะ
ครับผมเราจะคุยอะไรครับที่สบายครับ
ในวันนี้ในเทปนี้เราก็อยากจะเน้นนะครับก็คือการทักทายกับพระสงฆ์อย่างเช่น
ครับ
ญาติโยมเนี่ยก็
ก็จะมีการที่ทักทายหรือการที่ปฏิบัติ
จะ
กับพระสงฆ์ที่อาจจะถูกหรือผิดบ้าง
ครับ ครับ
อย่างเช่นว่าพระอาจารย์พระอาจารย์ให้ พระอาจารย์พระอาจารย์ what's up man
อะไรอย่างนี้นะครับ
อย่างเงี้ยนะฮะพระอาจารย์พระอาจารย์ไอ เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างนั้นก็
ครับ
ทำนองว่าอาจจะยังไม่ถูกต้องหรือบางทีมีพ่อ หรือแม่บางคนมาทำงานที่กรุงเทพแล้วก็พาลูกไป
ครับ
มาอยู่ที่กรุงเทพเพียงแค่ไม่กี่เดือนแล้วกลับไปที่บ้าน เวลาพูดกับพระกับเจ้า ก็พูดดี
ครับ
นะฮะพ่อแม่ก็กล่าวนมัสการครูบาอาจารย์ พอหลังจากนั้นเวลาพูดกับลูกลูกลูกพูดเป็นภาษาอีสานนะก่อนหน้านี้
ครับ
มาพูดกับลูกๆไอ้ทักทายไอ้กราบลาพระอาจารย์ท่านหน่อยแล้วก็พูดเป็นภาษาไทย
ครับ ว่า
ว่า นะ กู๊ดบายอะไรทำนองเหล่านี้หรือก่อนจะไปก็บายบายอะไรทำนองเหล่านี้นะครับนั่นก็คือว่า
ได้อ๋อครับ
ก็บางอย่างก็อาจจะโอเคอาจจะเปลี่ยนไปได้แต่ว่าบางทีเราก็ต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะทำให้ถูกต้องเหมือนกับมีโยมคนหนึ่งที่พูดกับท่านว่ายังไงนะฮะ
ครับ ครับ อ๋อ
ที่ผ่านมา
เจริญพร เจริญพรพระอาจารย์ <laughs> คือมีคนตอนวันที่เรามาถึงอุดรนะฮะเรานั่งฉันข้าวต้มกันอยู่
ครับ ครับ ครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งน่าจะเป็นพวกที่เนาะอาจารย์เนาะพวกที่ไม่มีที่อยู่หรือเปล่าพวกเร่ร่อนน่ะ
ครับคือ ก็ทำนองนั้นคือไม่รู้ว่าเขาหลอกลวงเราหรือเปล่า
ครับ
คือมาขอมารับบริจาคว่าผมลำบากอย่างนั้นอย่างนี้อะไรทำนองอย่างนี้แต่ว่าเราก็ให้
10 บาท10 บาท จะไปไหนจะไปไหน
นะก็ไม่เป็นไร
10 บาทนี่จะเป็นค่ารถไปไหน <laughs> มันเป็นไปไม่ได้นะ
<laughs> ครับ 10 บาทขอ10บาทว่าตกรถตกลาตกงานอะไรทำนองเหล่านี้
10 บาท ครับ ครับครับ
นะครับนะก็ ใช้คำที่ถูกหรือผิดบ้าง หรือบางทีบอกว่าโทรมา เจริญพร เจริญพรพระคุณเจ้า
อะไรอย่างนี้ครับ
นะจะ เราก็บอกว่ากราบนมัสการ
ก็คือ
<laughs> อย่างเงี้ยนะฮะ
นะครับ
ครับ
ญาติโยมก็เวลาเจอกับพระนี่ก็นมัสการ
ก็ใช้คำว่านมัสการ
นะครับ กราบนมัสการ
นะก็มาจากภาษาบาลีนมัสเต
ครับนมัสเต
นะฮะนมัสเตก็คือ ก็ถ้าแปลที่เราสวดก็คือขอความนอบน้อมจงมีแด่ท่านอะไรทำนองเหล่านี้หรือก็ เป็นคำพูด
ครับ
เป็นคำกล่าวที่ถูกต้อง
อืม
นมัสการกราบนมัสการเจ้าค่ะกราบนมัสการครับครับผมหรือใช้คำว่านมัสการก็ได้หรือ ถ้าพูดไม่ได้ก็เราก็ใช้คำน่าจะคำที่ทางโลกเขาใช้ได้แต่ว่าต้องประกอบไปด้วยกริยาอาการที่ดูเหมือนว่าเข้าใจกับการกระทำนั้น
ครับ
อย่างเช่นว่า สวัสดีครับท่านแต่ว่า เราไม่รู้ไงว่าพูดภาษาอะไรนะบางคนเขาไม่รู้จริงๆแต่เราใช้ได้สวัสดีครับท่านแล้วเรากราบแล้วโค้งศีรษะหรือว่าอะไรทำนองเหล่านี้
คือใช้คำว่าสวัสดีก็ยังได้นะครับยังได้ครับ
ได้ น่าจะได้เพราะว่าบางทีบางคนไม่รู้จริงๆแต่ว่าถ้าถูกต้องที่สุดเราก็ใช้นมัสการกราบนมัสการอะไรนี้เป็นต้น
อืม ครับ ครับแล้วทีนี้โยมบางคนนี่ไม่เคยเข้าวัดแล้วทีนี้มีเกิดความศรัทธาอยากเข้าวัดนี่มาเจอพระนี่เอายังไม่รู้จักนะยังไม่รู้จักอย่างเช่น
นะครับ ครับ ยังไม่รู้จัก
เรียกหลวงพี่เรียกพระอาจารย์
ครับ
เรียกว่า หลวงปู่หลวงตาอะไรอย่างเงี้ยก็ดูต้องดูหน้าตาด้วยนะ
ครับ แต่ว่าอย่างเรานี่อย่าเรียกหลวงตาหลวงปู่นะ <laughs> ครับ
แล้วก็มีคำเรียกอีกคำหนึ่งก็คือ
มีคำเรียก
พระอย่างงี้ครับ อย่างเช่นโยม มีโยมรู้จักแล้วก็
ครับ
เขาจะไม่เรียกว่าสมมติว่าท่านเจเจพระอาจารย์เจเจครูบาเจเจอะไรอย่างงี้
อืม อืม
แต่ว่าเรียกพระเจเจอะไรอย่างเงี้ยมันคำมันห้วนเกินไปหรือเปล่าครับ
ก็ ดูที่เขาเรียกว่าดูที่เจตนา
ครับ
นะบางท่านก็ห้วนไปก็จะเราจะรู้ว่าฟังขัดหู
อืม
อย่างเงี้ยแต่ว่าคำกลางๆบางทีเราไม่รู้ชื่อท่านเนี่ย
อืม
เราอย่างเช่นเราเนี่ยเราไม่รู้ชื่อโยมหรือบางทีจำโยมไม่ได้เราก็ใช้คำว่าโยม
อืม
โยมผู้หญิงคนนั้นโยมผู้ชายคนนี้โยมตาโยมยายเป็นอะไรยังไงเราไม่รู้ชื่อ
ครับ
อย่างเงี้ย นะแต่ว่าถ้าพระบางทีก็ใช้ครูบา ใช่ไหมครูบา
อ่ะ ขอทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมอยู่ที่หน้าชมอยู่ตรงนี้นะว่า
หลวงพี่
วัดธรรมมงคลของเรานี่จะเรียกสรรพนามแทนพระว่าครูบา
ครูบา
ครับ
ก็มาจากครูบาอาจารย์หรือเป็นชื่อเรียกนะฮะจากทางอีสานนี่แหละ
อืม ครับ
นะก็เป็นก็คล้ายๆกับหลวงพี่
อืม
นะฮะที่อยู่ในเมืองแต่ครูบาเนี่ยจะมีความหมายประหนึ่งที่
ลึกซึ้งกว่าหรือเปล่า
ลึกซึ้งกว่าในแง่มุมหนึ่ง
คำว่าหลวงพี่
นะครับผมเพราะว่า ครูบาเนี่ยเราฟังแล้วเรารู้สึกเนี่ย ว่าเนี่ยเป็นคำที่ไพเราะนะ แล้วเรียกเราเพราะว่าอย่างหนึ่งบางท่านเนี่ยไม่ใช่เป็นไอ ครูบาหรือเป็นหลวงพี่ใหม่อย่างเดียวนะครูบาอาจารย์บางรูปเนี่ยท่านก็มีอายุอานามปฏิบัติธรรมแล้วก็สามารถสั่งสอนญาติโยมได้ถึงแม้ว่าจะบวชเพียงแค่ไม่เท่าไหร่ยังไง
อืม ครับ
นะอย่างเช่นที่ท่านบอกว่าอย่าดูหมิ่น นะงูแม้เพียงเล็กน้อย นะก็คืองูเนี่ยงูพิษตัวเล็กๆเนี่ยมันกัดเราตายได้บางทีมันมีพิษอย่าดูถูก
อืม
ไฟแม้เพียงเล็กน้อยมันนิดเดียวมันก็เผาไหม้บ้านเรือนแล้วก็อย่าดูหมิ่น สมณะหรือพราหมณ์ที่ท่านบวชแม้เพียงวันเดียว
ครับ
เพราะว่าบางรูปเนี่ยบารมีเยอะ
อืม
ที่เราเคยได้ยินมาในสมัยพุทธกาลบางทีใบมีดเนี่ยจดที่ศีรษะก็บรรลุธรรมแล้ว หรือบางรูปเนี่ยบวชเพียงแค่ไม่เท่าไหร่ท่านบรรลุธรรมแล้วอันนี้เราก็ต้องเคารพในศีลในธรรม
อืม
เรียกเคารพในคุณธรรมของท่านอันนี้ก็คือ บางทีเราไม่รู้ก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องฉะนั้นความหมายในแง่ของว่าทำไมท่านถึงเรียกครูบาอาจารย์แท้ที่จริงก็ในประวัติก็จะมีอยู่แต่ว่าในความหมายในแง่มุมหนึ่งคือว่าท่านเป็นทั้งครูบาแล้วก็บวกครับเป็นอาจารย์ด้วย
อืม
นะไม่ใช่ว่าดังเช่นความหมายของหลวงพี่เราจะเข้าใจว่าท่านเป็นหลวงพี่ที่บวชเข้ามาบางทีอาจารย์อาจจะสอนหรือไม่สอนก็ได้แต่โดยความหมายอาจจะไม่สอนอะไรทำนองนี้
อืมเยอะ
นะครับ
เอาละนะครับก็
อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย
เกียรติน้อย
นะฮะที่เรานำมาฝากกัน
เวลาเราก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ
ครับอาจารย์ครับ
เอาละนะครับวันนี้ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสารธรรมที่เราควรที่จะรู้นำมาฝากกับท่านผู้ชมเวลาเราก็เหลือน้อยนะครับอาจารย์เนาะ
ครับ
ครับก็ติดตามชมตอนต่อไปนะครับเทปต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้พระอาจารย์อาตมาภาพ พระบรรลือปวโรแล้วก็ท่านพระอาจารย์พระมหาจตุพลธรรมพโลหรือว่าพระอาจารย์เจเจก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอเจริญพร
เจริญพร